ขอบเรือค่ะโอ๊ยเดี๋ยวคือแป๊บหนึ่ง
ทางนี้หน่อยค่ะโด
มันต้องมาข้างหน้าดิ
ไม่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 คือคือเดี๋ยวเออ
มาทางนี้สิโด
โอ้ย
มาทางนี้
เฮ้ย ผายดึงแสลงแคมเรือกูถลอกพอดี
มึงอย่าเพิ่งห่วงแคมเรือเลย
ไหม
มึงห่วงขอบกางเกงกูก่อนไหม
แล้ววันนี้ใส่กางเกงด้วยมันสีง่าย
สีอะไรของมึงโอ๊ยเดี๋ยวเออเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เอามาแม่
โอ้ย
ไม่โดดขึ้นด้วย
เออ เออ
มามามาแม่เออโอ๊ย
อันนึงรอดีด้วยค่ะ
โอ๊ยโอ๊ยแม่แม่แม่ฮะ
ฮะ
แม่ถอยหน่อยฮะ
ทำไมฮะลูก
ไม่รู้อะไรมันต่อหลังหนูตุ๊ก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 ฮะ
ปานีโม่หรือเปล่า
อะไรนะ
แม่บอกให้ไหน
แม่เขาขำไง
แหม
อะไรนะ
แม่อุ้ยนั่นนั่นดูดิขำทีฟันกระพือเลยนั่น
มึงก็พูดไปเรื่อยเขาใส่ฟันปลอม
ทะลึ่งตึงตังมึงไปหยอกแม่เขา
รัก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 
มึงไปทำอะไรในนั้นนะ
อุ้ยตื่นเต้นกำลังดุเลยหมาเจ้าภาพจะแดกลิเกให้ได้ไปนะตายตายโหง
เดี๋ยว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 โดใจเย็นนะลูกนะแม่ว่าเสียงเรือมันดูแปลกๆช่วยเช็คเครื่องเรือให้แม่ทีว่ามันมีปัญหาหรือเปล่า
ครับ เอาแกอยู่เฉยนะ
เฉยๆเลยวันเนี้ย
ตังขวางว่ะ
เออเปิดอ่ะ
ไอ้เหี้ยพังแล้วไม่ทันไปเลย
มาจับเออเออเป็นไงล่ะเครื่องอ่ะบึ้ม
เป็นไงบ้างโด
เป็นไง
แม่
เป็นไง
ไปไม่ได้แล้ว
ทำไมอ่ะ
เครื่องไหม้สายไฟพันกระดำเมี่ยมเลยแม่
ใช่เหรอ
จริงเหรอโด
เออมันไม่ได้อะที่อย่างนี้ตายห่าเลยลองเช็คดิ
เออ
แป๊บนึงเดี๋ยวดีดูให้แป๊บนึง
ดีดูท้ายเรือที่มันเป็นยังไงมั่งเออเรือ
แป๊บนึงนะคะโด
เออเครื่องใหม่ๆ
โอ
เป็นไง
เออเป็นยังไง้
แตงโมทั้งใหญ่ทั้งโตแตงโมของพี่
เฮ้ย
ไอ้
โอ้โห
มึงไป
ดีลืมตัวโด
มึงรู้ตัวมึงเป็นกระเทยอ่ะ
ดีลืมโดไปไม่ได้แล้วค่ะ
ทำไมอ่ะ
ไหมอ่ะ
เครื่องแตกแยะน้ำมันไหลเยอะไม่โด
อยู่ไม่ได้แล้วแม่
ทำไม
ไปเถอะเดี๋ยวนั่นจะเอาหัวเทียนอุดเข้า
ไปค่ะแม่ค่ะ
ไปนะพันพันพันพัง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 
แม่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 
พังพังพัง
แม่แม่แม่
พังพัง
แม่
พัง
แม่ตังตังล่วงตังล่วงของกูกูจำได้
ของใคร แน่นะ
เออ
เอาไปไปแม่ฮะ
ฮัลโหล
อยู่ไหน
มาแล้ว
อืม
ว้าว
ไปเอาหมวกที่ไหนมา
อุ้ยสุดลูกหูลูกตา
ถึงว่าเรือกูไม่ถึงเนี่ยโต้ลมดีจังเลยหมวกแม่นะ
เอามันกันแดดไงลูก
อีดี้อะแม่
เออกำลังมานะ
ดี
ใส่แต่งตัวอยู่มั้ง
คุณแม่
เออ
โอ้โห
นึกว่ามาโดนแฟชั่นโชว์มั้ง
ไม่น่าเชื่อมาที่นี่จะเจอเหี้ยทะเล
เฮียที่ไหนละดีเองโดดจำดี้ไม่ได้อีกแล้ว
โอ
วันนี้ใส่เกงในยางตายมั้ง
มันยืดหน่อยค่ะนานๆเล่นที
กับเพื่อนเชียร์ ขวาหน่อยที่ ขวาหน่อย
ขวาแล้ว
ขวาอีก
ขวาแล้วเนี่ย
กูดึงให้ ขวานี่กูบอกขวากูขวาไม่รู้เรื่อง แม่เป็นไง
ดีอ่ะ
บรรยากาศดี
โอ้ว้าย
อะไรคะแม่
ว้ายโน่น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 อุ้ยตัวอะไรวะน่ะบลอโทบลอโท
ไหนคะแม่ขา
นั่นไงนั่นไงเอ้านี่นี่ว้ายไปแล้วฝั่งนี้ก็มี
ไหนคะแม่
ฝั่งนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยเกาะอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ไหนคะแม่
เนี่ย
เกาะตะลูเตาคะแม่
แต่รู้ตา พาย
โดดทำอะไรเนี่ย
เออ
บอดพอดี
ดีดีหิวเหรอลูกหนูพกข้าวหลามมาด้วยอะลูกอะ
มันไก่คะแม่
เหรอ
จะอ้วก
โด
แม่ดูดิ
เออกูจะไม่กินลูกชิ้นอีกตลอดชีวิตเลย กูเนี่ย
ดีจุกนะ
กินไม่ลงโอ้ยดูนี่บรรยากาศดีดีฝรั่งฝรั่ง อ๋อ ดูดีดี
ค่ะแม่
ใช่แม่ดูที่กลางทะเลน่ะผูผูโผโผใช่คนกำลังจมน้ำหรือเปล่าลูก
แม่คนจมน้ำ
ว้ายไม่แต่แล้วไม่แต่แล้วคนจมน้ำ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 ดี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 ไปช่วยเขานะลูกนะดีดีไปช่วยดีดีไปช่วยกันนะลูกนะเร็ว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 
แม่แม่ ไม่เอา เป็นไงครับ
เฮ้ย
แม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปช่วยกันนะลูกนะไม่เขาตายนะลูกนะ
เมาเรือ
ไม่เอาปล่อยให้มันตายเลย
โอ้ยแต่แม่อยากช่วยเขาว่ะ
เอาอยากช่วยก็ไปเลยแม่ไป
ว้ายอุ้ย
คุณแม่ คุณแม่คะดอก
ไปตามแม่ไปเลยไป ตามไปเลยไป เหนื่อยนะกูทนได้นะแต่เหม็นกูทนไม่ได้เลย สาธุมาถึงข้าวรอดอย่าให้ปลอดภัย แม่เป็นไงบ้างอะ แม่ฮะ แม่ ทีหลังจะตัดชุดนี้ให้หนูเห็นอีกนะ ตูดแม่ทุเรศมาก
โอ้ย ฮึบ
โอ้โห
โอ้ย
โอ้โห
โอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยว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 ดิเดี๋ยว
อะไรเป็นไร
มันไม่เข้าที่ หมายถึงหลังยังไม่พอดีเลยเนี่ยโอ้ยโอ้ยเอาฮึบพอมึงอึ๊บเร็วเร็วอีก
เหมือนน้ำปลาตาคนแบกกุ้งนะ
โอ๊ยโอ๊ย เป้าแตกไปแล้วมั้ง
เฮ้ย เป็นไงเนี่ยลุง
อุ้ยเป็นไงบ้างเนี่ย ไปแล้วอุ้ยจะตายไหมเนี่ยอุ้ย
เออ หาดสรีระไม่เน่าไม่เปื่อยด้วย
ใครวะ
เนี่ย
อะไรอะ
น่าเลื่อมใส
เขาเป็นใครอะอุ้ยตายแล้ว
เฮ้ยดีอ่ะดี
ดีดี
อยู่ดีค่ะอยู่ดี
ดีดี
เธอยังเป็นไรนะ
ดีดีเป็นไงลูก
เธอยังไม่ทันถึงเลย
เฮ้ยดีปล่อยไว้นานไม่ได้
ทำไงคะ
ปั๊มหัวใจผายปอด
โอ๊ยผายปอดได้เลย ก๊อกที่นี่ใช้ดีอยู่นะคะ
ที่ไหนเราแม่ดูไอ้นี่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคนนี้เฮ้ยแล้วคนนี้จะเป็นไงบ้างเนี่ยเดี๋ยวไปฟังซิประจรสิ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เฮ้ย
อ้าว
เขาให้เป่าเทียนแม่มาเป่าธูป
เออว่ะกูก็ว่ากูเข้าใจผิดอะติ
โอ้ยและธูปไหว้ราหูเลยดำเมี่ยม
ชอบว่ะทูบไหว้ราหู
แม่เอาไงดีเนี่ยไอ้คนเนี้ย
เฮ้ยแล้วเนี่ยยังไม่ตายนะเนี่ย
รู้ได้ไงยังไม่ตาย
นี่ นี่ฟังชีพจรหัวใจเต้นดุบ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 ข้างหูนี่
ไม่ได้นะมันอ่อนแรง
ทำไงอ่ะ
ผายปอด
หมดแล้ว โดเป็นไร โดเป็นไรลูก
แม่
ทำไม
เอากลับไปเลี้ยงบ้านแล้วแม่
ได้หรอ
ได้ดิ ชอบอะปากเขามีกลิ่นประกายด้วย <laughs> ไปกินอะไรมาเนี่ยไอ้ดูไอ้คนนั้นดิ
ผายปอดอย่างนี้ก็ได้เหรอคะโด
อย่างเมื่อกี้เลย
ดีทำได้ใช่ไหม
เอาสิ
งั้นดีทำนะ
เออ
โด
เป็นไง
ผู้ชายคนนี้ยังมีชีวิตอยู่
รู้ได้ไง
หัวใจเขายันหน้าดีดังต๊บต๊บต๊บเลยค่ะโด
แม่เอากลับไปบ้านเราเถอะ
กลับไปบ้านใช่ไหม
หนูชอบผู้ชายที่มีกลิ่นปากอกไก่ปั่นนะแม่
ในเมื่อ
ขาวมากเลยนะ
ผู้ชายชุดสีดำนี่คนลืมพาสปอร์ตไว้บนเครื่องบินเลยแล้วก็
โอ้ยแม่จะพูดทำไมเดี๋ยวคนก็รู้มันโง่
ไม่มีใครเขาทำกันหรอก
ไม่โดนจับที่เวียดนามก็บุญแล้ว
เชื่อแม่เถอะในเมื่อผู้ชายสองคนนี้เขายังไม่ตาย
ไงดีแม่
พาเขากลับไปบ้าน
อย่าพาไปเลยแม่มันไปเวียดนามมันยังโดนกะหรี่เวียดนามหลอกเลย ไอเนี่ยโง่
ช่วยเหลือเขาให้ฟื้น และจำคำแม่เอาไว้ ว่าผู้ชายสองคนนี้เขา จะตายไม่ได้
เฮ้ยกลับถึงบ้านหายาให้แม่กินนะ
ไปคะโด
ไปไปลุงไปผม
ไปเถอะ
และแล้วคุณนายก็มีคำสั่งให้